สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับครูดิวจะพาเรามาเรียนเรื่องนะครับสัญลักษณ์แทนการบวกหรือว่า summation นะครับซึ่งตัวสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่เราจะเห็นบ่อยๆ ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับตัว e แบบนี้นะครับเราจะมาดูซิว่านะครับการที่เราจะหาผลบวกนะครับจากเงื่อนไขที่เขากำหนดมาให้นั้นเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งในระดับชั้นม .หก นะครับเราจะเรียนด้วยกัน สาม ตัวหลักๆนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นการหา Sigma i นะครับเมื่อ i เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง n นะครับส่วนตัวที่ สอง จะเป็น Sigma i นะครับหรือ summation i กำลังสอง i เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง n นะครับแล้วตัวสุดท้ายจะเป็น Sigma i กำลังสามนะครับเมื่อ i เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง n ทีนี้เนี่ยแต่ละตัวเขาก็จะมีสูตรอยู่นะครับเช่น Sigma i เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยๆ แล้วแต่นะครับว่า n จะสิ้นสุดที่เท่าไหร่ ถ้าสมมุติ n เท่ากับ ยี่สิบ ก็จะบวกตรงนี้ไปจนถึง ยี่สิบ นะครับ ตัวอื่นก็เช่นกัน แล้วแต่โจทย์จะกำหนดมาให้ว่า n เนี่ยต้องการไปถึงตัวที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งบวกสองบวกสาม สูตรที่เราจะใช้ก็คือ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสอง สูตรนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของกำลังสองนะครับ เช่น หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสอง สูตรที่ใช้จะยาวนิดนึงนะครับ ก็คือ n คูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่ง ทั้งหมดหารหกนะครับ ต้องจำสูตรให้ได้นะครับ มันจะไวกว่าการที่เรามาหาค่าแต่ละตัวแล้วก็นำมาบวกกันแน่นอนครับ ส่วนอันที่สามครับ ถ้าเป็น i กำลังสาม เช่น หนึ่งกำลังสามนะครับ บวกสองกำลังสาม บวกไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เวลาจะหา จะหาจาก n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง หรือแท้ที่จริงแล้วนะครับ มันก็คือเอา Sigma i มายกกำลังสองนั่นแหละนะครับ แต่ครูแนะนำให้จำเป็นสูตรไปเลย สูตรใครสูตรมันไปเลย จะง่ายกว่านะครับ ทีนี้การใช้สูตรเป็นยังไง อ้าว มาดูกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง อันแรกนะครับ Sigma i นะครับ i เริ่มตั้งแต่หนึ่งถึงห้า แสดงว่าข้อนี้เนี่ย ตัวที่เขาบอกตัวเริ่มต้นก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่ง แล้วไปสิ้นสุดที่ห้า แสดงว่า n ของเราเป็นห้า ทีนี้เราก็มาพิจารณาสูตรครับว่า หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เราควรจะใช้สูตรไหน ติ๊กตอก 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 คำตอบคือสูตรที่หนึ่ง ถูกต้องไหมครับ อ่า เราก็มาเริ่มเลย เขียนสูตรลงไปเลยครับ สูตรที่หนึ่งของเราก็คือ n นะครับ คูณ n บวกหนึ่ง ทั้งหมดส่วนสองนะครับ ส่วนสอง n เราหามาแล้วครับว่า n ของเราคือเลขห้า เราก็แทน n เป็นห้า ก็จะได้เป็นห้าคูณห้าบวกหนึ่ง ทั้งหมดส่วนสองนะครับ ทั้งหมดส่วนสอง คิดเลขครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ หกคูณห้าได้สามสิบ สามสิบหารสองได้สิบห้า อ่า ได้สิบห้า ทีนี้เราลองมาตรวจสอบกันนะครับ ว่าถ้าใช้วิธีเต็มไม่ใช้สูตรเนี่ย คำตอบจะเท่ากันไหม ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าใช่ไหมครับ อันนี้คือการเขียนแบบเต็มๆนะครับ ได้เป็นแบบนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกสองบวกสามได้สิบห้า เป็นไงครับ ตรงกัน แน่นอนแสดงว่าถูกต้อง ก็ใช้เพียงเท่านี้เองนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย n ที่ครูยกมาเนี่ยมันไม่เยอะ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่า เอ้ย จริงๆเอามาบวกกันตรงๆก็ไม่ได้ยาก แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย เวลาเราไปใช้จริงๆเนี่ย n ไม่ได้แค่ห้า n อาจจะเป็นหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน แล้วแต่โจทย์จะให้มาประมาณนี้นะครับ ต่อมาดูข้อที่สองครับ Sigma i กำลังสอง i เริ่มตั้งแต่หนึ่งนะครับ ไปจนถึงยี่สิบ ข้อนี้ทำให้เราทราบว่า n ของเราเนี่ยคือยี่สิบนะครับ n ของเราคือยี่สิบ อ้าว มาเริ่มกันเลย สูตรนี้ที่เราจะใช้แน่นอนครับ ต้องเป็น Sigma i กำลังสอง สูตรที่เราจะใช้ก็คือ n นะครับ คูณ n บวกหนึ่ง คูณ สอง n บวกหนึ่ง ทั้งหมดนี้หารด้วยหกนะครับ เสร็จแล้วตรงไหนเป็น n แทนด้วยยี่สิบนะครับ เริ่มแทนเลยก็จะได้เป็นยี่สิบนะครับ คูณกับยี่สิบบวกหนึ่ง ถูกต้องไหมครับ ส่วนในวงเล็บตรงนี้หลายคนชอบผิดนะ ดูดีๆนะครับ มันคือ สอง n นะครับ สอง n n เป็นยี่สิบ สอง n ก็เป็นสี่สิบ สี่สิบบวกหนึ่งนะครับ มันคือสี่สิบบวกหนึ่งนะ ดูให้ดีๆนะครับ อันนี้ขอเขียนแบบละเอียดละเอียดก่อน ส่วนหกนะครับ ที่เหลือคิดเลขครับ ก็จะได้เป็นยี่สิบนะครับ คูณกับยี่สิบเอ็ด แล้วก็คูณกับสี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วทั้งหมดหารด้วยหก จากนั้นก็เป็นทักษะของแต่ละคนแล้วครับ ในการคิดเลข คิดเลข พูดผิดฮะ คิดเลข อ่า ซึ่งครูคิดออกมาแล้วได้เป็น สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จะเห็นว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์ แทนที่เราจะเอา หนึ่งกำลังสอง บวก สองกำลังสอง บวก สามกำลังสอง บวกไปเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบ ยกกำลังสอง แล้วเอาค่ามาบวกกัน เพื่อให้ได้ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งแบบนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะยากไม่เอานะครับ ใช้สูตรง่ายกว่า ถ้าได้แบบนี้คำตอบของเราก็ถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาข้อที่สามครับ Sigma n กำลังสามนะครับ เมื่อ n เริ่มแต่หนึ่งถึงสิบห้า จะเห็นว่า n เท่ากับสิบห้า ข้อนี้นะครับ จะบอกว่าตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นตัว i นะครับ เป็นตัวแปรอะไรก็ได้ มา มาเริ่มใช้สูตรกันเลยนะครับ สูตรที่เราจะใช้ก็คือ n คูณ n บวกหนึ่ง ทั้งหมดส่วนสอง แล้วทั้งหมดก็ถูกยกกำลังสอง แทน n ลงไปนะครับ แทน n ลงไปก็เป็น สิบห้า ใช่ไหมครับ n เป็น สิบห้า ตรงนี้ สิบห้า บวกหนึ่ง ขอคิดเป็น สิบหก เลยละกันนะครับ ส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง จะเห็นว่า สอง ตัดได้ สอง หนึ่ง สอง สอง แปด นะครับ สิบหก ก็จะเหลือ สิบห้า คูณกับ แปด ทั้งหมดยกกำลังสอง คิดเลขด้วยความเร็วจะได้เป็น หนึ่ หมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ นี่คือคำตอบ ขอไม่โชว์ขั้นตอนการคิดเลขแล้วนะ เน้นหลักการไปใช้เลยนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ นี่เหมือนเดิมเลย ซิกมา สาม เค ลบหนึ่ง นะครับ เมื่อ k เริ่มแต่หนึ่งถึงสิบ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเป็นคล้ายๆลักษณะพหุนามแบบนี้กระจายซิกมาเข้าไปก่อน ก็จะกลายเป็นซิกมา สาม เค นะครับ เมื่อ k เริ่มแต่หนึ่งจนถึงสิบ ลบซิกมาของหนึ่งนะครับ เมื่อ k เริ่มแต่หนึ่งถึงสิบ จากนั้น สาม ตรงนี้สามารถดึงมาไว้ข้างหน้าซิกมาได้นะครับ ก็จะเป็น สาม ซิกมา k นะครับ เมื่อ k เริ่มตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ลบตัวข้างหลังนี้สอนมาแล้วนะครับ ให้เอาสองตัวนี้คูณกันก็คือลบสิบได้เลย โอเคไหมครับ ลบสิบได้เลย ที่เหลือคิดเลขต่อครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันก็คือซิกมา k หรือพูดง่ายก็คือซิกมา i ถูกไหมครับ ก็คือซิกมา i นั่นแหละ เราก็ใช้สูตรได้เลยนะครับ ก็เป็น สาม คูณกับอะไรครับ คูณกับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสอง แบบนี้ถูกต้องไหมครับ อ่า แล้วก็ลบด้วยสิบ ที่เหลือก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็น สาม คูณกับ n ของเรานะครับ ให้มาก็คือ สิบ นะครับ ก็จะเป็น สาม คูณกับ สิบ ตรงนี้นะครับ สิบ บวกหนึ่ง ก็กลายเป็น สิบเอ็ด นะครับ แล้วส่วนสอง ลบสิบ จากนั้นคิดเลขครับ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ อ่า ก็จะเหลือเพียงแค่ สาม คูณห้า คูณ สิบเอ็ด ลบสิบ คิดเลขออกมาแล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไม่โชว์ขั้นตอนการคิดเลขแล้วนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้ครับ ข้อนี้โจทย์ของเราคือนะครับ ซิกมา สอง ไอ บวกหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เมื่อ i เริ่มแต่หนึ่งถึงสิบ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เราไม่มีสูตรแบบนี้นะครับ เราก็ต้องยกออกมาคิดก่อนนะครับ ครูก็มาแอบคิดนะครับ สอง ไอ บวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง ครูก็มองสอง อ่า ครูก็มอง สอง ไอ เป็นหน้านะครับ มองหนึ่งเป็นหลัง ครูก็เริ่มเลย หน้ากำลังสอง บวก สอง หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง ถูกต้องไหมครับ ขอมองแบบนี้เลย ขอแอบมาไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คิดเลขครับ สอง ไอ ทั้งหมดกำลังสองก็กลายเป็น สี่ ไอ กำลังสอง บวก สอง คูณ สอง ไอ คูณหนึ่ง ก็กลายเป็น สี่ ไอ นะครับ เป็น สี่ ไอ แล้วก็บวกหนึ่ง แสดงว่าตัวนี้ต่างหากล่ะ ที่เราจะเอาไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นมาเริ่มเลย ก็จะได้เป็นซิกมานะครับ สี่ ไอ กำลังสอง บวก สี่ ไอ นะครับ บวกหนึ่ง เมื่อ i เริ่มตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ จากนั้นกระจายซิกมาไปหาแต่ละตัวนะครับ พร้อมกับดึงมาให้เรียบร้อยนะครับ ขอลัดเลยเป็น สี่ ซิกมา i กำลังสอง เมื่อ i เริ่มแต่หนึ่งถึงสิบ นะครับ บวกกับ สี่ ซิกมา i นะครับ เมื่อ i เริ่มแต่หนึ่งถึงสิบ แล้วก็บวกกับซิกมา i นะครับ พูดผิด Sigma หนึ่งนะครับ เมื่อ i เริ่มแต่ หนึ่ง ถึง สิบ ที่เหลือก็ใส่สูตรครับ ก็จะได้เป็น สี่ คูณอะไรครับ สูตรของเราคูณ n คูณ n บวกหนึ่งนะครับ คูณ สอง n บวกหนึ่ง ทั้งหมดส่วน หก นะครับ แล้วก็บวกกับ สี่ อ่า บรรทัดไม่พอ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ ขอขยับมาไว้ทางด้านซ้ายตรงนี้นะ อ่า คูณกับ สี่ คูณกับ ดีกรีหนึ่ง ใช่ไหมครับ Sigma i ก็คือ n คูณ n บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วน สอง เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็บวกกับตัวสุดท้ายให้เอา ถ้าเป็นตัวเลขนะครับ ให้เอาตัวเลขคูณกับข้างบนได้เลย ก็คือบวก สิบ นะครับ จากนั้นแทนค่าลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่ คูณกับ สิบ นะครับ สิบ คือตรงนี้นะ ตรงนี้ สิบ บวกหนึ่ง ก็เป็น สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ สิบ คูณสอง ก็เป็น ยี่สิบ บวกหนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด อันนี้แบบลัดเลยนะครับ แล้วก็หาร หก บวกครับ สี่ คูณกับ n n ก็คือ สิบ เหมือนกัน แล้วก็คูณกับ n บวกหนึ่ง ตรงนี้ สิบ บวกหนึ่ง ก็กลายเป็น สิบเอ็ด นะครับ ส่วน สอง และตัวสุดท้ายก็คือบวก สิบ นะครับ ตรงไหนตัดทอนได้ก็ตัดทอนให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อคิดเสร็จแล้วนะครับ คำตอบของข้อนี้จะเท่ากับ ติ๊กตอก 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 หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ข้อนี้ก็อยากจะให้เราเน้นไปที่การใช้สูตรการหา Sigma สัญลักษณ์แทนการบวกหรือว่า summation ได้ถูกต้องนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยในส่วนของที่ไม่ได้คิดเลขโชว์นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะครับ ทบทวนให้บ่อย ครูเชื่อว่าพวกเราทำได้แน่นอน สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ